สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาอัปเดตผลงานของคุณหลิวอี้หนิงกันนะคะ ก็จะมีผลงานแบบจีนปัจจุบันออกมาให้พวกเราได้ดูกัน เรื่องนี้ถ่ายสต็อกเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า Cicada Girls ค่ะ เป็นความรักนะคะของผู้ใหญ่วัย สามสิบสาม ปีแล้วก็ สามสิบหก ปี รวมทั้งนะคะความสูงที่แตกต่างก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความรักเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องนี้จริงๆก็มีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ใช่สายที่แอดหวานจะเลือกอ่านเป็นเรื่องแรกๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านลองไปหาเรื่อง The Most Beloved นะคะ คือชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับตัวของซีรีส์ชื่อว่า Cicada Girls ค่ะ เรื่องนี้นางเอกนะคะ ในนิยายต้นฉบับเนี่ยนางเอกเท่มากๆเลยนะ แต่ว่านางเอกนั้นเป็นเหมือนอายุมากกว่าพระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะ เป็นแนวแบบอุ้ยหลงรักหลงรักผู้หญิงที่อายุมากกว่า แต่ก็ไม่ได้อายุมากกว่าเยอะนะคะ ก็อยู่ในช่วงไม่เกิน ห้า ปีอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งการแคสนักแสดงมาก็เหมาะสมมากเลยเนาะ เพราะว่ามีคุณหลิวอี้หนิงของพวกเราแล้วก็คุณหวังจือเหวินนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่เออเห็นแต่งตัวแล้วในโปสเตอร์อะไรต่างๆ ก็เป็นผู้หญิงที่เท่มากเลยค่ะ ก็สมเนาะสมกับในนวนิยายต้นฉบับเหมือนเดินออกมานะคะ พระเอกของเราก็สูงเหมือนเหมือนพระเอกในเรื่องนั้นแหละค่ะ ซึ่งความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ ของคุณหลิวอี้หนิงนั้นก็มีซีรีส์ให้แสดงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีการปล่อยโปสเตอร์ออกมาหลายหลายรูปแล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็แน่นอนว่าจากเรื่องความนิยมจากปรปักษ์จำนนก็ทำให้คุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบโอ้โหค่ะ เรียกได้ว่าช่วงตีเหล็กเลยนะคะ ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นทาง Tencent Video เองก็ปล่อยโฆษณาแล้วก็ปล่อย title ที่เป็นตัวอย่างนะคะของเรื่องนี้ออกมา แล้วก็จะมีคิวว่าจะ on air ไม่ช้าไม่เร็วนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องรอดู น่าจะเป็นช่วงหนาวๆหน่อยไหม เพราะเรื่องนี้มันโรแมนติกนะเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นๆลงหน่อยนะคะ แน่นอนค่ะ พระเอกของเรื่องต้องเริ่มต้นด้วย character ที่เป็นเหมือนกับเทพบุตรชายผู้เย็นชานะคะ ส่วนนางเอกของพวกเราก็เป็นแนวเทพธิดาเอลฟ์ผู้เท่ๆค่ะ นางเอกนั้นสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นถึงความผสมผสานกันระหว่างเออไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะ แฟนแบบเออผู้ชายอายุน้อยกว่าแต่สูงกว่าส่วนสูงสูงกว่ากับผู้หญิงเท่ๆคนหนึ่งนะคะ เตี้ยกว่าแล้วเป็นไงล่ะเตี้ยแต่ว่าแต่ว่ามีเสน่ห์นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เห็นหน้าของคุณหลิวอี้หนิงไหมเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะ ด้วยทรงผมกับด้วยผิวพรรณแล้วก็หน้าตากลายเป็นหนุ่มตี๋ซึ่งหน้าใสมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ารูปโปสเตอร์จะใส่ฟิลเตอร์มากอยู่ก็ตามแต่อย่างไรก็ตามก็ดูดูดีดูหน้าเด็กมากเลยล่ะค่ะก็มีชาวเน็ตบางคนเนาะเขาก็พูดบอกว่าเออแต่ว่าส่วนสูงแล้วก็ขนาดตัวที่มันที่มันต่างกันมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความตึงเครียดได้นะในตอนที่ดูอะไรเงี้ยนะคะคือหมายถึงว่าเวลาที่พวกเขาอยู่ในฉากเดียวกันหรือในโปสเตอร์เดียวกันไม่หรอกเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วถ้าไปอ่านในนวนิยายต้นฉบับอะไรเงี้ยก็คือก็สมแล้วคือเป็นพระเอกกับนางเอกที่เดินออกมาเลยนะคะจากนวนิยายต้นฉบับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความรักบนโลกเนี้ยมันกำหนดไซส์กันด้วยหรอใช่ไหมบางทีแล้วคนอ้วนกับคนผอมเขาก็เป็นแฟนเป็นคู่รักกันได้นะคะแล้วต่อไปคนอ้วนก็อาจจะกลายเป็นผอมก็ได้มันต้องมีแรงบันดาลใจเนาะแต่เรื่องความสูงความเตี้ยนี่จริงๆเราก็เห็นหลายๆคู่อย่างเพื่อนแอดวานเนาะที่เรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกันก็มีบางท่านที่แบบเออแบบเออสูงมากๆเลยส่วนผู้หญิงก็จะค่อนข้างตัวสั้นหน่อยขนาดกระทัดรัดอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ไม่ใช่แบบเรา <laughs> โอ้ยแอดวานไม่เคยได้อยู่ปลายแถวเลยเพื่อนๆแอดวานอยู่หัวแถวตลอดนะคะเพราะว่าตัวสูงมากค่ะก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาตั้งแต่เรียนมัธยมแล้วนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> เป็นผู้หญิงตัวสูงไม่เคยได้สัมผัสเลยนะคะการเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าทนุถนอมเนี่ยเขาเป็นกันอย่างไรนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็อย่าลืมรอติดตามชมผลงานของคุณหลิวอี้หนิงด้วยค่ะก็เรื่องนะคะตามเอ่อผู้ผู้ที่แต่งนะผู้ที่แต่งเรื่องนี้นะคะใช้นามปากกาว่าคุณกงหยวนเฉียนค่ะก็แต่งนิยายเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของความรักเส้นทางความโรแมนติกนะคะซึ่งความรักนี้มันเกิดขึ้นในสังคมเมืองค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าต้องมีเอ่อเรื่องนี้มีเอ่อเผชิญหน้าทางจิตวิทยาด้วยนะคะนางเอกนั้นเป็นผู้ที่ดูจะเท่ๆแล้วก็มีความสงบภายนอกค่ะแต่ว่าในใจของเธอไม่ไม่เสถียรไม่มั่นคงเลยค่ะหัวใจมีความปั่นป่วนนะคะส่วนพระเอกนั้นดูแบบโอ้โหเฉยเมยต่อโลกนี้เหลือเกิน <laughs> เย็นชานะคะในช่วงเริ่มแรกในช่วงเรื่องแรกค่ะก็พระเอกดูห่างเหินจากผู้คนเหมือน introvert อะไรแบบนี้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะโบพระเอกนี้เป็นคนที่มีจิตใจแบบอารมณ์ขึ้นอะอารมณ์ขึ้นได้ง่ายแล้วเขาก็เป็นคนที่เอ่อชอบเขาเรียกว่าอะไรชอบจะพัฒนาตัวเองแต่เขาเก็บเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไม่ค่อยพูดอะนะคะเขาชอบมักจะก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าแรงผลักดันนั้นมันเกิดจากอะไรบางอย่างซึ่งอยู่ในใจของเขามาโดยตลอดค่ะเรื่องราวแบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบเออเรา เรายังไม่รู้ว่าจิตที่ว่าเนี่ยนะคะสิ่งที่ต้องอาศัยจิตแพทย์เผชิญหน้ากับจิตแพทย์เนี่ยมันคือปมอะไรบ้างแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความแตกต่างทางร่างกายระหว่างนักแสดงมันก็ยิ่งเพิ่มสปอตไลท์นะคะให้กับให้กับเรื่องเข้าไปอีกนะคะออร่าของพระเอกนะคะเป็นเสายาวๆขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็หวังจือเหวินเองนะคะก็เป็นผู้หญิงที่มีความผอมบางเนาะเธอมีเสน่ห์นะเพื่อนๆเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ดวงตาเวลาที่กรีดตรงกรีดตาด้วยอายไลเนอร์แล้วก็มีความเฉี่ยวมากเลยค่ะก็แน่นอนว่านะคะในช่วง หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยจะรู้จักคุณหลิวอี้หนิงมากกว่าคุณคุณหวังจือเหวินซะอีกนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็รู้จักเธอนะคะพระเอกนั้นอายุสามสิบอายุน้อยกว่านางเอกนะคะซึ่งก็ตรงกับคุณหลิวอี้หนิงซึ่งเขาอายุสามสิบสามปีค่ะส่วนคุณหวังจือเหวินนั้นอายุสามสิบหกปีนะคะเอถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้จะมีเรื่องจีนปัจจุบันก่อนหน้านี้เนาะที่คุณหลิวอี้หนิงก็แสดงเป็นพระเอกนะคะเรื่องแรกอะที่เป็นแนวปัจจุบันเรื่องนั้นก็คู่กับนางเอกที่มีอายุมากกว่าด้วยเช่นเดียวกันเป็นแนวแบบเออน้องชายรักพี่สาวอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ก็ยังคงน่าดูอยู่ดีนะคะเพราะว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้ซ้ำเหมือนเดิมๆมันเป็นเรื่องราวที่แบบเออไอดอลดาราไอดอลเนาะมาเจอกันแล้วก็มีเรื่องราวของจิตวิทยาเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นการจัดทีมของละครประเภทนี้มันก็ต้องเป็นละครไอดอลอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าฉากความโรแมนติกฉากจูบพวกเราต้องกังวลไหมไม่มั้งเพราะเห็นจากปรปักษ์จำนนนะคะถึงแม้ว่าจะมีฉากจูบเพียงฉากเดียวแต่ว่าคุณหลิวอี้หนิงก็เอาคะแนนร้อยเต็มสิบไปได้เลยนะ <laughs> มาตรฐานเกินแบบสุดๆเลยค่ะเอาไปเลยนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกจะมีตรรกะของชีวิตด้วยเอาไว้เตือนใจนะคะเพราะมันเป็นเรื่องราวของสังคมในเมืองนั่นเองค่ะแล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดปมในใจขึ้นมานั่นก็คือนางเอกเองคือเป็นผู้ที่สู้ชีวิตแล้วก็ทำงานหนักทำถือทุ่มเทกับงานมาตลอดหลายปีเลยนะคะแล้วก็ใจเย็นกับเรื่องความรักไม่ไม่แบบอุ้ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่รอก็ได้ไม่รอก็ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงที่นางเอกพบกับพระเอกนะคะที่มีสัญญาณของการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามพระเอกของพวกเราก็ดันมาแบบเออคลิกคลิกกับบุคลิกภาพของนางเอกเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้แบบมองผู้หญิงคนนี้แบบในสายตาที่เปลี่ยนไปจากที่เขาพยายามปลีกตัวออกจากออกจากสังคมออกจากโลกอะไรประมาณนี้นะคะจากโลกภายนอก อ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าพวกเขานั้นจะคลายปมในชีวิตกันได้อย่างไรนั่นเองค่ะเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะหวานๆนะคะบอกแล้วว่ามันจะมีเรื่องราวของความเป็นตรรกะของของการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเมืองนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นแบบเออเป็นแบบนี้คือทั้งมีปมแล้วก็ทั้งคลายปมได้นั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดความแตกต่างในเรื่องใดก็ตามโดยเฉพาะส่วนสูงหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้ามีความเข้าใจกันแล้วก็มีความใกล้ชิดกันทางด้านจิตวิทยานะคะก็จะเป็นจุดที่น่าประทับใจอย่างแท้จริงเลยนะคะจิตวิทยาในในตัวของบุคคลเนี่ยมันจะรวมถึงความอบอุ่นแล้วก็ความอยากจะเปิดใจหรือความแบบเออไม่เปิดใจอะไรเงี้ยคือมันก็รวมอยู่ในในหัวข้อนี้ทั้งหมดนะคะแล้วแน่นอนว่า เอ่อทั้งคู่นะคะก็คือเป็นตัวละครซึ่งอายุ สามสิบ ขึ้นไปแล้ว ถ้าพูดในสังคมจีนเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูสังคมจีนเขาปกติแต่งงานกันเร็ว แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนโสดที่อายุ สามสิบ แล้วนะคะขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นวิถีการใช้ชีวิตแล้วก็วิถีแนวคิดของพวกเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจถูกไหมคะ <laughs> คืออย่างที่บอกเนาะคือที่จีนเขาจะแบบตัดสินใจแต่งงานกันเร็ว แม้กระทั่งมีในสังคมที่อยู่ในเมืองหรืออะไรเงี้ยค่ะพอแบบยี่สิบห้าปุ๊บเขาก็จะเริ่มมองหาละโดยเฉพาะแบบครอบครัวอะไรเงี้ยก็จะมาช่วย แต่ว่าสำหรับพระเอกนางเอกในเรื่องนี้พวกเธอกับพวกเขานะคะคือพ้นสามสิบขึ้นมาแล้ว แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเฮียเกาเหวยกวงของพวกเรามาด้วยนะคะมาอีกหนึ่งคู่เช่นเดียวกันเป็นคู่รองค่ะ ซึ่งก็น่าดูมากเลย แล้วก็ความรักที่ดูเป็นผู้ใหญ่แบบของพวกเขาเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีพฤติกรรมที่มันแตกต่างจากวัยรุ่นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจัดการกับชีวิตของตัวเองอย่างไรบ้างในช่วงที่พวกเขานั้นจะเปิดใจนะคะ แล้วก็ในช่วงที่พวกเขาเป็นคู่รักตกลงใจกันละ ว่าจะเป็นคู่รักกันมันก็ต้องมีการเติบโตแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน เราก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ <laughs> ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะเขาดำเนินชีวิตมาคนเดียวแบบสามสิบกว่าปีไงแต่พอเขาเปิดใจในตอนที่มีความรักแบบเออตอนอายุสามสิบสามกับสามสิบหกอะไรเงี้ยอะไรเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอะไรที่พวกเขาต้องปรับจูนกันบ้างแล้วก็อะไรเป็นเรื่องราวที่เอ่อต้องคลายปมกับกระแสอารมณ์ของตัวเองนะคะก็จุดนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเรื่องนี้จะได้ดูกันในปีนี้นะคะปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็เดี๋ยวเรารอดูแอดหวานคิดว่าเรื่องความรักอะไรแบบนี้น่าจะมาในช่วงที่อากาศแบบเย็นลงหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาด้วยซ้ำไปนะคะแต่ถ้ามาก่อนก็ดีไม่เป็นไรค่ะดูได้หมดนะคะก็ให้เป็นผลงานของหนิงเกอก็ดูหมดเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะท่านใดรอชมเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันบ้างเอ่ยนะคะเดี๋ยวรอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ